ทีนี้มาถึงคำว่า กัปปัฏฐะก็ไม่หันอากาศปอปอไม่หันอากาศตอปตักทอฐาน ตามตัวหนังสือก็แปลว่าตั้งอยู่ชั่วกับหรือตั้งอยู่ตลอดกับ ถือตามความหมายอย่างโบราณก็มันเป็นสิ่งที่ ยาวนาน เหลือประมาณอย่างที่กล่าวมาแล้ว แต่ถ้าถือตามความหมายทางภาษาธรรมมันก็นาน ตลอดกรณีที่เต็มเต็มที่ แห่งกรณีนั้นๆ เช่น วัฏฏะสงสาร ครั้งหนึ่ง ก็เรียกว่าตั้งอยู่ ตลอดกับหนึ่ง เพราะมันมีความหมายมากนั่นเองมีความทุกข์มากมีความเดือดร้อนมากมีความดิ้นรนมาก เป็นการลงโทษให้ตั้งอยู่กับหนึ่ง